ก่อนเบิ่งให้ไหลมวยไทยประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และก็เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานนำนี้ด้วยครับเด้อ
ยโสธรครับเอาให้ล็อก
อ้าวมื้อนี้คู่ที่หนึ่งครับเอ่อเงาอีทีปตท.
ดูยังยังดูเชิงอยู่ครับหักขวาที่โดนสองทีเป็นแชมป์ทัวร์ล่าสุดนี่ให้สิทธิ์เลยครับแข่งเขา
ทองทวีนะครับเจอกับแคโมรูนติดลมหนาวนะครับแคโมรูนติดลมหนาว
นี่ต้อง ครับแต่ว่าไม่ได้พักนะครับ
ครับคู่นี้ต่อยกันเบียด
แต่ว่า
เอาใครออกก่อนเอาแล้วครับงัดหรือเปล่าครับหักมา
กันไปเบียดกันมานะครับ ผลสุดท้ายยกที่ห้านะครับ
เล่นตีสู้ในไปก่อน
เงาอีทีกะเป็นฝ่ายแพ้คะแนนแคมรูนไปแบบขาดลอยไป
มาลุ้นตีไม่อยู่แต่ตักขาพักได้โดน
เอาครับดูจังหวะตั้งแข้งขวาดึงไว้ดึงขาไป
ปลายด้วยครับขาดลอยมวยคู่นี้นะครับมวยรอบคู่ที่หนึ่งนะครับ ผลออกมาก็คือแคมรูนเป็นฝ่ายชนะคะแนนเงาอีที
ตีสู้ นี่ครับ
ปตท.ทองทวีไปแบบขาดลอยได้ครับ
อยู่ที่หัวใจแล้วตอนนี้ครับ
เอาครับแลกกันแล้วครับคืนขวามาบวกหมัดขวาไปครับแกมาลุยเชือกแต่งตัวหาจังหวะหักลูก
อ่าใกล้แล้วครับแม่
พยายามจะใช้หมัดแบบนี้เนี่ยแหละครับโอ้โดนศอกสวนมาเหมือนกันเอาแล้วครับมีปัญหาหรือเปล่า
ส่วนมวยรอบคู่ที่สองนะครับมวยรอบคู่ที่สองเนี่ยเป็นการพบกันระหว่าง
เอเจไม่สนใจครับเจาะล่างโอ้โหแต่
เอเจกกลมเกลียวนะครับ เจอกับเพชรรุ่งโรจน์นะครับเพชรรุ่งโรจน์โชคบางแสนนะครับมวยคู่นี้ต่อยคือคู่ขี้ครับคู่ขี้สูสี
ท้าพิสูจน์มา การหลักพิสูจน์กันนะครับ มาคู่นี้ มา
ครับเหมือนเหมือนจะบอกว่ามีแตกแล้ว
เขาแก้มเลยครับแต่ว่าน้ำหนักไม่ดีพอโอ้ยเอาแล้วนับครับลุกไวครับลุกไว
ผมหายกกรรมการชูมือให้เอเจเป็นฝ่ายชนะคะแนนเพชรรุ่งโรจน์โชคบางแสนไปครับ
อ้าว สู้บ้างนะครับ มารับอย่างเดียวตอบได้ดีนะครับเรียกเลือดทางด้านเอเจแต่ว่าตอนนี้
เดินลุยเข้าไป
โอ้
แหมโดนสวนหมัดมาเหมือนกันครับเสียบ
แยบแยบจะเข้ามาโดนเตะสกัดต่อยลำตัว อ้าวโดนท้อง โดนโดนครับเอ้าโอ้นี่คือผู้ชนะครับ เอเจซ้ายของใจเพชรพยายามบี้เข้ามา
ส่วนร่องคู่เอกนะครับพี่น้อง
ต้องระวังครับ
ร่องคู่เอก
กาดต้องสูงสูงครับมี
ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มกราคมนะครับเป็นการเจอกันระหว่างวุฒิไกรวีเคเขาใหญ่เจอกับใจเพชรสิงห์มาวินครับ
โอ้เจ้าลุยขึ้นสูงครับ ชิงครับ ชิงว่าจะเอาคู่ต่อสู้ลง วุฒิไกรครับมาจัดดักจังหวะ
ยังติดบังอยู่ครับอีกทีหนึ่ง
มวยคู่นี้ต่อยกันในน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบ
โอ้โดนบวกหมัดแล้วมาแต่ตรงนี้ยัง
ตีขวาซ้ายคืนครับใจเพชรดูปลายปลายยกสี่
หกปอนด์นะครับ มวยคู่นี้เซียนมวยเขาสี่มาให้ทั้งวุฒิไกรนะครับ
จะหลุดเยอะ แต่ว่ายก ไฟไฟสุดท้ายครับ ต่อยหมัดหนึ่งทางด้านของใจเพชรวุฒิไกรเตะหักขวาต่อยขวานี่ก็มาคอนโทรลเกมนะครับ
กับผลการชกครบห้ายกนะครับกับกรรมการชูมือให้วุฒิไก่เป็นฝ่ายชนะคะแนนใจเพชรสิงห์มาวินไปแบบ
ไปเตะลงนวมครับ ลงนวมซ้อมลงนวมที่ค่าย
ใช้จังหวะโอ้
ขาดลอยครับ
นี่ครับมาครับแข้งขวาคืนมาเหมือนกันจับจับ
ครับแม่ดูเนื้อตัว
สำหรับให้ไล่มวยคู่เอกประจำวันอาทิตย์ที่สิบเก้ามกราคมนะครับเป็นการพบกันระหว่างฉัตรพลอยพ่อหอมกลิ่นเจอกับปานเทพเอกเมืองนนท์ครับ
ส่วนปานเทพนี่ดีกรีอดีต โอ้ เตะช้ามากครับปานเทพพยายาม เอาละครับยกสองปตทเริ่มดีนะครับ จับจับแล้วต่อยหมัด รายการโชคโชนแล้วครับ
มีทั้งคู่แล้ว
มวยคู่นี้ต่อยกันในน้ำหนักร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับ
ไม่เห็นจะได้ชัดเท่าไหร่ครับอะไรครับ
มวยกันน้ำใจนักกีฬาเตะซ้ายโอ้ยรวบโอ้ย
มวยคู่นี้บ่คมโยครับฉัตรพลอยพ.หอมกลิ่นเนี่ย
กรรมการสมคิดอย่าเลือนญาติครับ
จริงๆมวยคู่นี้เป็นมวยแก้มือนะครับพี่น้องเป็นมวยแก้
บนเวที
จะเป็นการซ้ำหรือ
มือกัน
ขวาของ
เปล่า
ฉัตรพลอยพ.หอมกลิ่นเนี่ยไปเตะฟาวปานเทพได้ล้มลงนะครับบอกง่ายๆว่าเป็นการติดล่มนะติดล่มเตะฟาวไปแล้วก็
ขอดูภาพครับ เดี๋ยวตัดล่างครับ โอ้ เอาแล้วครับ
อ้าว
กรรมการก็
ดูภาพวี
ชูมือให้ปานเทพชนะฟาวฉัตรพลอยไปนะครับ
ที อาร์ แล้วก็ชูมือไปที่ปานเทพครับ กรรมการมองว่าลูกนั้นเป็นลูกที่คู่ต่อสู้เนี่ยล้มไปแล้วครับ
ส่วนอาทิตย์หน้าผมและทีมงานก็สินำให้ได้มาให้พี่น้องได้เบิ่งกันสู่อาทิตย์นะครับสำหรับอาทิตย์นี้ก็ขอขอบคุณแฟนๆนะครับที่ซอยให้กำลังใจและแรงเชียร์ผมและทีมงานอาทิตย์หน้าก็พ้อกันเหมือนเดิมครับสวัสดีครับ